โดยนะคะเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าค่ะอาจจะมีพัฒนาการล่าช้าเพียงด้านใดด้านหนึ่งนะคะหรือว่าหลายๆด้านร่วมกันก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะกบภัทราพรสิงหศิริหรือครูฟ้าค่ะเป็นนักกิจกรรมบำบัดประจำโรงพยาบาล Paolo Rangsit ค่ะ พัฒนาการล่าช้านะคะคือการที่เด็กนะคะมีพัฒนาการที่ล่าช้ากว่าลำดับขั้นตอนพัฒนาการปกติตามช่วงวัยค่ะ โดยนะคะเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าค่ะอาจจะมีพัฒนาการล่าช้าเพียงด้านใดด้านหนึ่งนะคะหรือว่าหลายๆด้านร่วมกันก็ได้ค่ะโดยสาเหตุนะคะมักเกิดขึ้นมาจากค่ะการที่คุณแม่นะคะได้รับสารพิษในระหว่างตั้งครรภ์ค่ะหรือการที่เด็กค่ะมีภาวะคลอดก่อนกำหนดค่ะหรือมีน้ำหนักที่ต่ำกว่าเกณฑ์ค่ะนอกจากนี้นะคะพัฒนาการล่าช้านะคะยังมีสาเหตุมาจากการที่ เด็กๆนะคะ ได้รับการเลี้ยงดูนะคะหรือว่ามีสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมค่ะรวมไปถึงการมีภาวะโภชนาการที่ไม่เหมาะสมด้วยค่ะ โดยปกตินะคะเราจะแบ่งพัฒนาการออกเป็นสี่ด้านใหญ่ๆค่ะประกอบไปด้วยหนึ่งพัฒนาการด้านสังคมค่ะสองพัฒนาการด้านภาษาค่ะสามพัฒนาการด้านการรับรู้และการเรียนรู้ค่ะและสี่เป็นพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวค่ะ ได้ค่ะในทางคลินิกนะคะ ครูฟ้าจะได้รับ การที่ผู้ปกครองเข้ามาปรึกษานะคะเกี่ยวกับปัญหาพัฒนาการล่าช้าของเด็กๆค่ะหลากหลายด้วยกันนะคะแต่ปัญหาที่พบเจอบ่อยๆเกี่ยวกับพัฒนาการล่าช้าค่ะในส่วนของกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะจะเจอคำถามที่ว่าเด็กอายุ แปดเดือนแล้วนะคะหรือมากกว่าแปดเดือนแล้วค่ะเด็กยังไม่สามารถนั่งเองได้อย่างมั่นคงค่ะหรือว่าไม่สามารถที่จะคลานได้ค่ะหรือว่าวัยหนึ่งขวบสามเดือนแล้วค่ะยังไม่สามารถที่จะเดินได้นะคะหรือในส่วนของพัฒนาการด้านภาษาค่ะในวัยหนึ่งขวบครึ่งค่ะเด็กๆยังไม่มีคำพูดที่มีความหมายที่เป็นคำเดี่ยวๆออกมาเลยสักคำค่ะหรือในด้านของการช่วยเหลือตนเองนะคะในวัยหนึ่งขวบครึ่งค่ะเด็กๆยังไม่สามารถใช้ช้อนหรือส้อมในการรับประทานอาหารเองได้ค่ะ การประเมินพัฒนาการค่ะมีความสำคัญมากๆค่ะที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เองนะคะทราบถึงความสามารถนะคะและความผิดปกติของลูกน้อยของท่านค่ะซึ่งมีความสำคัญมากๆนะคะในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่นะคะสังเกตเห็นว่า ลูกน้อยของท่านนะคะเริ่มมีความผิดปกติของพัฒนาการในส่วนนี้นะคะครูฟ้าแนะนำเลยค่ะว่าควรที่จะนำลูกน้อยของท่านนะคะมาพบแพทย์นะคะหรือนักกิจกรรมบำบัดนะคะเพื่อทำการประเมินพัฒนาการค่ะเพื่อที่จะได้ใช้ในการวางแผนการบำบัดรักษานะคะได้อย่างทันท่วงทีค่ะแต่ในขณะเดียวกันค่ะ ในบุตรหลานนะคะที่มีพัฒนาการปกติครูฟ้าก็ยังแนะนำว่าเด็กๆทุกๆคนนะคะควรจะต้องมีการติดตามพัฒนาการนะคะตามช่วงวัยโดยช่วงวัยที่ครูฟ้าแนะนำก็คือช่วงเก้าเดือนค่ะหนึ่งขวบครึ่งค่ะสองขวบครึ่งสามขวบครึ่งแล้วก็ห้าขวบนะคะอ่าซึ่งการประเมินพัฒนาการในเด็กปกติเนี่ยจะทำให้คุณพ่อคุณแม่อย่างน้อยถ้ามีพัฒนาการปกตินะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้สบายใจเนาะอีกทั้งยังได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอนะคะแล้วก็นักวิชาชีพอะค่ะเช่นนักกิจกรรมบำบัดนะคะในการไปส่งเสริมพัฒนาการขั้นถัดไปนะคะรวมไปถึงการท้าทายความสามารถของเด็กในแต่ละวัยอย่างไรนะคะให้เขามีความสนใจที่จะทำกิจกรรมมากขึ้นค่ะแต่ในทางกลับกันนะคะหากเราพบเจอปัญหาหรือว่าข้อควรระวังตรงไหนนะคะจะได้รับการแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีค่ะการที่เด็กได้รับการบำบัดรักษาตั้งแต่มีปัญหาเนิ่นๆนะคะจะทำให้ประสิทธิภาพของการบำบัดรักษาดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะเช่นผู้ปกครองนะคะคุณครูนะคะหรือว่าผู้ดูแลเด็กนะคะมันก็จะมีคู่มือตัวหนึ่งค่ะที่วันนี้ครูฟ้านำมาด้วยนะคะก็จะเป็นคู่มือในการเฝ้าระวังนะคะและส่งเสริมพัฒนาการเด็กประถมวัยนะคะหรือเรียกสั้นๆว่า ดี เอช พี เอ็ม ค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยในการคัดกรองง่ายๆนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะคุณครูนะคะแล้วก็ผู้ดูแลเด็กค่ะแต่ในทางคลินิกของเรานะคะเช่นนักกิจกรรมบำบัดค่ะจะมีการใช้แบบประเมินตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าแบบประเมิน Denver ทู นะคะจะใช้ในการคัดกรองพัฒนาการเด็กในสี่ด้านสำคัญสำคัญค่ะอันได้แก่ หนึ่ง ด้านสังคมและการช่วยเหลือตัวเองค่ะ สอง ด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและการปรับตัวค่ะ สาม ด้านของภาษาค่ะและ สี่ ด้านของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะโดยจะใช้ในการคัดกรองพัฒนาการเด็กนะคะอายุตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงหกขวบปีค่ะ ค่ะซึ่งสำหรับทางโรงพยาบาล Paolo Rangsit นะคะหากผู้ปกครองท่านใดนะคะสนใจที่จะนำบุตรหลานของท่านนะคะมาประเมินหรือคัดกรองพัฒนาการกับครูฟ้านะคะเราก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือผู้ปกครองนะคะสามารถนำบุตรหลานนะคะเข้ามาประเมินพัฒนาการกับครูฟ้าได้เลยนะคะโดยติดต่อมาที่แผนกกุมารเวชของโรงพยาบาล Paolo Rangsit ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ